ตามเห็ดอีเดียเนาะ
โอ้โห อันนี้จะทำอะไรอะคะแม่ครัว
จะไปหาคะน้าอยู่หน้าบ้านมาผัด
<laughs> พี่กำภูขอคะน้าหน่อย เขามีหมูกรอบแล้ว
คะน้าอยู่ซ้าย
คะน้าหน้าบ้าน
หมดละมั้ง
มีปะ
หมอเก็บคะน้าหน่อยลูก
เอาคุณหมอเก็บคะน้าเอามีดไปด้วยไหมเอามีดไหม เดี๋ยวลุงกับหมอจะไปเก็บปลาร้าไม่ใช่ ลุงกับหมอจะไปเก็บคะน้า
โอ้ยคะน้าสู้ชีวิตจังเลยอ่ะ
เหมือนเราเนี่ย
ฮะ เหมือนเราเหรอเอาเราก็สู้ชีวิตเหรอ เหรอสู้ยังไงอะครับ อุ้ย เฮ้ย โว้
อะไร
มาดูนี่
เออทำไมมันโตมาอย่างเงี้ย
เฮ้ย แก้วมังกร พี่ตุ๊ก
พี่เห็นอันนี้ยังแล้วพี่เห็นอันนี้ยัง
อุ้ย เฮ้ยดอกสวยด้วยอ่ะพี่ตุ๊กดูดิ
ต้องเขียนป้ายใครจองวะ
โห
อันนี้
ดอกงามมาก ดู
แล้วมันจะเป็นยังไงต่ออ๋อลูกมันอยู่ตรงนี้ ลูกมันอยู่ลูกมันก็จะโตตามดอก
โอ้
ดอกก็จะร่วงไปใช่ไหม
เดี๋ยวมาตรงนี้ไปตรงนี้เลยมาดูดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้
FC บอกว่าช่วยอัปเดตให้ดูหน่อยว่ามันไปถึงไหนแล้ว
มาดูดอกนี้
ก็บอกว่ามันออกดอกแล้ว
โอ้ย
เขาเรียกว่าถึงเวลาของเขา
เออ
เราเพิ่งเคยเห็นดอกมัน
นี่เพิ่งเคยเห็นดอกเต็มๆสวยจังเลยอ่ะ โอ้ยดูสิ
สวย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 
แต่ถ้าดอกไม่บานเนี่ยตรงนี้
แต่ดอกสีนี้มันจะออกลูกมาเป็นสีอะไรฮึ
นั่นน่ะสิ
เคยเห็นเปล่าเคยเห็นดอกไอ้นี่ป่ะ ดอกแก้วมังกรป่ะหมอเคยเห็นป่ะ ฮะ
เฮ้ยเคย
เคยไปเห็นที่ไหน
ป้ายังไม่เคยเห็นเลย
เห็นที่นี่แหละ
เห็นที่นี่เห็นเมื่อกี้
ไปเก็บคะน้า
นี่ค่ะโอ้ได้ออกดอกแล้วเด้อ ออกดอกแล้วจ้า
อุ้ยสวยอ่ะ สวยสวย เก็บเลยลูก มีแค่นั้นแหละ
นั่นแหละก่อนจะบานเป็นดอกเล็กๆ
มันตูมมาก่อน
เนี่ยมันตุ่มๆอย่างนี้
เดี๋ยวลำดับให้ดูนะคะ พอครบ8 เดือนปุ๊บนะคะมันก็จะดอกแบบนี้นะคะตุ่มๆมาแล้วก็มันก็จะบานออกนะคะเป็นดอกแต่มันสีเหลืองเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเป็นไส้แดงหรือไส้
น้องเดียวบอกว่าเก็บยังไงครับ
ฮะ
สอนหลานหน่อยเร็ว ไม่ผิดหรอกเพราะว่าเด็กเขาไม่เคยทำเขาไม่ได้อยู่กับ
ก็ได้หมดอะลูกอย่างนี้
ตัดก้านเลยตัดก้านเลย
แต่ก้านมันไม่ค่อยมีแล้วเนี่ย
แต่อย่าถอนนะเผื่อมันขึ้นอีก
หนอนกินหมดแล้ว
นะ
หนอนกินเรากินได้
ก็แบ่งกันกิน หนอนกินเนี่ยรู้เลยว่าเราไม่มีสารเคมีลูก
ดีไหมถ้าหนอนกินคือเรากินได้
นี่ เก็บไอ้คะน้าเขาต้องเอาก้านไปด้วยนะลูกอย่างนี้อย่างนี้
เอาก้านอ่อนหักเอาก็ได้พี่เดียวเอาก้านใหญ่ก้านเล็กเอาไว้ก่อนให้เขาโต
เข้าใจป่ะคะน้าพวกเรากินก้านกินใบได้ ล้าง เอาโอ้ยอันนี้เป็นหนอนผลไม้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปล้างอร่อยจะตายกินเข้าไปเลย
กินหนอนน่ะเหรอ
ได้แล้วลูกไป
นี่ค่ะคะน้าคุณแม่เพชรบอกว่าให้เก็บคะน้าอ่ะลูกชายเก็บแล้วนะคะคะน้าหมูกรอบ
เขาชอบกินใช่ไหม สวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ
คุณยายมาจากศรีสะเกษค่ะอุ้ยสองคุณยายเลยสวยจังเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีโอ้ย
เจ๊มันอยาก
ขอบคุณหลายๆครับมาคุณแม่
เว้าเล่าบ่ค่ะคุณยายสวัสดีค่ะ
อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนแห้งแท้
มาจากศรีสะเกษ
โอ
ไป้ฉันได้ฉันเบิ่งเนี่ยนั่นไปศรีสะเกษยังบ่เข้าเมืองบ่
โอ้บ่ได้เขาเมืองไปขุนหาร
ไปขุนหาร
ไอ้นี่ล่ะโอ้ยจังว่าฉันก็เห็นในคลิปนั่นล่ะ
ครับคุณแม่ ครับ
อ๋อ
มาไกลเลย
ลูกหลานให้ลูกหลานพามา
ให้ลูกหลานพามา
แล้วเมื่อคืนนอนไหนครับ
นอนโรงแรมนอนคืนนอนไกลๆนี่โอ้ยว่าจะไปนอนโรงแรมในเมือง
เออ
แต่มาจำเขาไว้เลยเลยว่านอนสักคืนนึง
อ๋อ โอ้โห
แต่ พอนอนอยู่
ครับ คุณยายนั่งก่อน คุณยายนั่งก่อนบ้านนอกบ้านนาก็นั่งอย่างนี้นะคุณยาย
นี่ละ
อุตส่าห์มา
นั่งถนัดหรือเปล่า
ไม่เป็นไรตรงนี้ละไม่เป็นไร อ้าวตา
พ่อใหญ่แหวง
ใส่ละยาย
หูจักเบิร์ด
ยายอยู่ใส่ละ
ถามหา
ยายทองนาคกินข้าวเสร็จเพิ่งจะเดินไปหากินยา
ฉันย่างไปก็ได้เห็นว่าย่างมาบ่ได้
เนี่ยย่างได้ครับย่างได้ครับ
อ๋อบ่เป็นหยังค่ะย่างได้ค่ะ ให้ย่างจักหน่อย
ฉันเอารถเข็นมาบ่ได้ใส่เลยฉันย่างคือกัน
บ่ได้ใส่โอ้แข็งแรงด้วยนะ คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วนะ
ฉัน86เพิ่น88
86 ปี
88
88แข็งแรงเดินแบบ
อุ้ย
แข็งแรง
หลัง
พ่อใหญ่
กว่าฉัน
ตรงมาก
แหวงยังเป็นน้องเนี่ย
88เลยเหรอคะคุณยาย
ดูดิ
โอ้แล้วหลัง
8
พ่อใหญ่แหวงอายุ80เท่าไหร่
ตรงนะ ยายแหวง
นี่ฉัน
82 คุณยายนั่ง
82
86
ก่อนครับคุณยาย
ไม่
นี่ไง
ต้องไม่ต้องก็ได้
เขารู้จักกัน เขา
นั่นละ
อยากมา
อ๋อ
ขับรถพามากันสี่คนนี่แหละใครไม่มาเราว่างเราก็มา
ครับ โถนุ่นเพชรชลา
แม่ครัวเพชรมาแล้วค่ะ
โอ้ยนี่เด็กฝีมือกับเขา
ฝีมือเห็ดกับข่าว
ฝีมือกับเขา ขั้นเดียวสี่คน
มาอีกหนึ่งคันค่ะ
โอ้มีของฝากด้วยดูสิ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดูรายการเป็นหลายสิบตอนแล้ว
เหรออ๋อ
ใช่ไปเที่ยว
ครับได้ครับ จอดข้างในก็ได้ครับจะได้ร่มๆ แต่จะเดินออกมาไกลสักนิดหนึ่ง
ได้
ครับอ๋อมีอีกงั้นเข้าไปข้างในเลยครับ ภาพบอกให้พี่เขาจอดข้างในใต้ร่มไผ่ทางโน้นน่ะ
ได้นั่ง
อยู่ครับคุณรัชนีก็อยู่ครับผมเชิญนั่งก่อนครับอันนี้
ขอบคุณค่ะ
แม่มาจากสงขลาเอ้ยไม่ใช่ศรีสะเกษ
อานังกับคุณยายใช่
เฮ้ย
ครับ
ไม่ใช่สงขลา
สงขลา โอ้โหมาไกลมาก
เคยเห็นว่างั้นนะ
เคยเห็นในโทรทัศน์ไง
โทรทัศน์
ถ่ายรูปเป็นที่
หนึ่งสอง
เห็นในโทรทัศน์
ระลึกก่อนเลยนะคะ
หนึ่งสองสามโอ้ยคุณยายื
อ ม
คอยไปอยากไปไหนคอยอยากไปกำภู
ขนม อะไรนะ
รัชนีบอกว่า
โอ
<laughs> มีขนมมาฝากอะคะอ๋อ
แล้วก็ไม่มีใค้รจะพามาเราก็เลยลูกเขาเป็นเพื่อนสนิทกันอยู่กรุงเทพ
โอ ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
พี่นั่งก่อน
พามา
ขอบคุณแล้วมาเลยดิ
มาแล้วค่ะคุณยาย
มาแล้วมาแล้ว นั่งรอก็ได้คุณยาย แข็งแรง <laughs> นี่โชว์ความแข็งแรงกัน
ต่อไปจะเป็นการเดินแบบนะคะ
นะฮะ <laughs>
<laughs> โอ้
โอ้โห
ไม่เดินเหมือนกันเลย
เออ เอา ไป นั่งทางด้านนู้นเนาะ
<laughs> คู่แฝดค่ะ
อายุรวมกันนี่กี่ร้อยปีเนาะเนี่ย
เขาเดินมารับกันน่ารักนะ
86
<laughs>
นั่นเป็น88แข็งแรงจนว่า
เดี๋ยวทานข้าวด้วยกันก่อนนะ แม่ครัวกำลังเร่งมือแต่ถึงทานแล้วยังไงก็ต้องทานที่นี่อยู่ดี นะครับเพราะว่ามาที่นี่ก็ต้องได้ทานอาหารที่นี่เนาะ
ก็ไม่บอกจะได้ไม่ได้ต้องกินอีก
นั่นน่ะสิยายภาพทำไมไม่บอกให้คุณแม่มาทานข้าวที่นี่
ไม่ เราทนไม่ไหว
<laughs>
เรากินแต่เช้าไง
อ๋อ
เราทานแต่เช้า
แม่นั่งนี่
นั่งนี่ฉันเห็น
จังหวะฉันเห็น ประมาณ 600-700 โลอ่ะ
อ๋อถ้าสงขลาไกลกว่าเกือบ1,000 โล
โอ้โห
อยู่หาดใหญ่ปะหาดใหญ่
เข้ามาข้างในฮะ
คุณพี่เข้ามาจากหาดใหญ่นะคะสงขลา
ตรงนี้ เข้ามาเอาเข้ามาข้างใน อันนี้พี่ตุ๊กนี่คือคนที่ชวนมาอยู่ที่นี่เป็นคนพื้นที่เลยครับ
มาอยู่ด้วยกันได้
ใช่ <laughs>
ก็เดี๋ยวมาเที่ยวดีกว่า
เชิญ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 
โอ้โห มีออเดอร์เหรอคะพี่สำริน ใครสั่งใครสั่ง ยายเพชรอีกแล้ว
มันหน้ามันไปมันบาง
อ๋อมันบังมะนาวกลัวมะนาวขม ก็เลยต้องเอาสะเดาออก
ไม่รู้มันเด็กลง
โอ้คือแต่เขาก็แตกมากเหมือนกันเนาะ
มะนาวกำลัง
อ๋อมะนาวลูกเล็กเมื่อกี้เขาไปเจอมะนาวลูกเล็กเขาก็เลยเอาสะเดาหงำออกอ๋อมันไม่ได้แสง อ๋อ นี่กระเพราแดงนะคะ เผ็ดไหมจ๊ะ แม่ค้าค่ะเผ็ดไหมคะ
เผ็ด
เอ้ย โอ้ผัดกะเพราเนาะวันนี้
ผัดกะเพราหมูกรอบค่ะวันนี้
อืม เสร็จแล้ว อุ้ยส้มตำค่ะ คุณป้า
เดี๋ยวไปทำมาก่อนค่ะ
นี่กับข้าวเลี้ยงแขกนะคะ วันนี้ โอ้ อ้าวผัดคะน้าหมอเดียวค่ะ
โอ้มาเดียวกินได้บ่นอกบัดนี้ ผัดคะน้ากะเพรานั่นแหละแต่แม่ใส่พริกอย่างเยอะ
ตักออกไหมตักออกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวกินไม่ได้ใช่ไหมพี่เดียว
โอ้ย
หอมใช่ไหมหมอเดียวหอมใช่ไหม หอมมาก ข้างหลังครัวก็เป็นไง ด้านหลังเป็นไง หนูใส่กะเพราด้วยเหรอ
ใส่จ้าคะน้าน้อยก็เลยต้องใส่กะเพราด้วย
อ๋อแล้วมันจะออกเป็นรสชาติยังไงอ่ะแม่ครัว
ก็หอมหอมใบกะเพรา
ไม่เผ็ดจี๊ดใช่ไหม
ไม่จ้ะ
เอออันนี้แปลกใส่คะน้าและกะเพราในผัด เดียวกัน ส่วนหมูกรอบก็ทำเองด้วยนะคะเก่งมากเลยอ่ะ ทำตั้งแต่ เป็นเนื้อหมูเลยอ่ะ
อืม
น่ากินไหมคะ ดูค่ะ ดูความน่ากินเก่งเขาเก่งเรื่อง
เรียบร้อย
อาหารแบบนี้มาเอ้าเสร็จแล้วแป๊บเดียว
เสร็จแล้วจ้ะ
อร่อยแน่นอนทุกคนจำปิดหมดเลย
สองจานดีกว่าเนาะ
จ้ะ
เอาอันนี้ไหมพี่ตุ๊ก
ดีใจไหมตามีแขกมาเยี่ยมมาหา
ดีใจครับดีใจ
ไม่เหงาดีเนาะ มาอีกคณะนะคะ โอ้ยน่ารักอ่ะ นี่คือเขาแบบเขาผูกพันนะ
บ้านกลับมาจากนอร์เวย์คุณรัชนี
สวัสดีค่ะ
พี่ลันจวนมาจากนอร์เวย์
พี่รันจวนมาจากนอร์เวย์ พี่รันจวนจากนอร์เวย์นะคะ มีคุณยายมาด้วยนะคะ
ไปใส่น้ำตาลที่สั่งนะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อน
<laughs> พี่รันจวนโอ
พี่รันจว้นมาจากนอร์เวย์เจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะขอกอดหน่อยแล้วคะได้เลยค่ะ
ขอกอดหน่อยนะ
เดี๋ยวนะคะ โอเค
สวัสดีค่ะ
น่ารักจังเลย
ขอบคุณเจ้า
คุณยายสวัสดีค่ะ
อันนี้บลูเบอร์รี่เนี่ยเขาทำทานยังไงครับพี่
ขอบคุณของคุณบูเบอรี่นี่นะฮะ
ใส่โยเกิร์ตก็ได้ค่ะ
คุณใส่โยเกิร์ตก็ได้ยังไม่ได้ใส่น้ำตาลเพราะค่าน้ำตาลมันแพงเดี๋ยวค่า
อ๋อ
คุณอันนี้ต้มมาแล้วเป็นแยมมาแล้วนะ คุณจะใส่เป็นท็อปปิ้งก็ได้
อ
เหมือนเรา
ืม
คุณจะใส่เป็น
กินกับ โยเกิร์ตกรีกอะไรเงี้ยค่ะ
ใส่กับโยเกิร์ตก็ได้แล้วก็คุณใส่น้ำตาลแล้วกลายเป็นแยมเลยนะคะ
เหรอ อ๋อเหรอ
ครับ
ใส่ช้อนหนึ่งคือวิตามินเยอะ
ค่ะ อันนี้ไปเก็บมาเองนะ
มัน
เก็บจากสวนเลยเหรอคะ
เก็บมาเองคิดถึงวันไหนไม่ได้ดูคุณนะไม่มีกำลังใจ
โอ้
โอ้นึกไม่ถึง
ไม่มีกำลังใจ
พ่อแหวงมานี่ลูกหลานมาหา
เลยนะ ขอกอดแม่สวัสดีค่ะพ่อหนูก็ไม่มีพ่อค่ะ
หลายปีที่จากบ้านมาดิ้นรนค้นหาความฝันในเมืองใหญ่ หนักเอาเบาสู้รำไปคงถึงจุดหมายปลายทางสักวัน พ่อแม่ชราเฝ้าคอยตั้งตาให้ลูกกลับบ้าน ล้มเหลวหรือถึงฝั่งฝันยังอ้าแขนรอลูกพ่อเสมอ ภาพ
พี่ลันจวนเนี่ยก็น่ารักมากเลยนะคะรู้จักทุกคนเลยค่ะ <laughs> รู้จักแล้วก็คุ้นเคยด้วยนะคะด้วยความที่ไปอยู่นอร์เวย์แล้วก็อาจจะคิดถึงบ้านเนาะ ตามข้อมูลก็คือว่า นี่ลูกสาวขออนุญาตนะคะ ตามข้อมูล ก็คือว่านอร์เวย์อะไรก็ดีแต่ว่าอาหารมันไม่สมบูรณ์เหมือนบ้านเราใช่ไหม
ใช่คือว่าถ้าอยากจะบางคนอยู่ที่ไทยเกิดที่ไทยแล้วอาหารเนาะ
อืม เราชินอะเนาะ
เราชิน
แล้วทีนี้พอไปอยู่เมืองนั้นก็จะเป็นเมืองหนาว
เมืองหนาวอาหารก็หนาว
หายาก อาหารก็หนาวไม่ค่อยงอก
ใช่ ใช่อย่างเราจะออกไปซูเปอร์อะไรเราก็คือเราต้องซื้อตุนไว้แบบฟิตมันไม่มีอาหารมันไม่มีตลาดสดใช่
อืม อ๋อเหรอ
มันไกลบ้านนะมันไม่มีเซเว่นไม่มีสะดวกซื้อเหมือนบ้านเราที่ออกหน้าปากซอยแล้วจะมีนะ
อืม
มันต้องขับรถไปอีกที่หนึ่งเป็นซุปเปอร์เป็นถ้าจะไปไทยหมากเลยนะก็คือต้องอยู่อีกเมืองหนึ่งเลย
อ๋อ อืม โอ้
มันไม่มีเหมือนบ้านเรา
โอ้
เพราะฉะนั้นเราจะซื้ออะไรเราก็ต้องซื้อตุนไว้เผื่ออนาคตข้างหน้าหนึ่งอาทิตย์เราหนึ่งมาครั้งหรือว่าจะมาทุกทุกเย็นก็ได้แต่สภาพอากาศหนึ่งถ้ามีหิมะ
อืม อืม อืม
ล้อรถอีกอะจบ
จบเลย โอ้เนี่ยค่ะก็มันมีก็ทั้งดีทั้งไม่ดีเนาะ
ทั้งดีทั้งไม่ดีเนาะแต่ว่าอยู่ที่เราเลือกแต่ถ้า
ก็คือ ใช่
อดทนได้ก็โอเค
คือสาวๆไทยอาจจะอยากไปอยู่นอร์เวย์นะอันนี้เป็นข้อมูลแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าคนชอบทานชอบอะไรอย่างเงี้ยก็อาจเมืองไทยอุดมสมบูรณ์กว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
เออนะคะก็ขอบคุณมากนะคะที่แวะมาเยี่ยมวันนี้ขอบคุณมากค่ะแล้วพี่รัญจวนก็น่ารักเป็นคุณแม่เหรอคะ
คุณแม่ค่ะ
อ๋อ เป็นสาวพะเยานะเจ้าอันนี้เป็นคือเป็นคนพะเยาไปอยู่นอร์เวย์
ใช่
อืม
น้อยของข้าไม่ปรารถนา ไปมากกว่านี้
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนะคะ โอ้ยคุณยาย คุณยายสวยมากๆเลย
ยายเขาบอกมาถ่ายรูปก่อน
ยืนตรงข้างในเลยค่ะเดี๋ยวยืนขอบให้
เราเก่งเนาะเราขาดตื่น
คุณยายมาค่ะ
คุณยายเดิน คุณยายเดินเก่งนะคุณยายนะ
แล้วยายบอกว่ามาเต้นให้ยายดูด้วย
นั่นไปอยู่กับคุณยายอ่ะ
เดี๋ยวเปิดเพลงให้
เออ
ถ่ายรูปนิ่งก่อนเดี๋ยวไปเปิดเพลงให้
อ่ะ รวมทีถอยมา
กินข้าวรวมพาพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวอีกครับ
ทำไว้ทำไว้ รอพระเอก
โอ้พระเอกไปกินยาเพราะว่าเพิ่งกินข้าว วัยนี้ต้องกินยา ใช่ก็กินขนม <laughs> ไม่ไหวเหรอ โอ้แม่ คุณยายยืนนานไม่ได้ค่ะเจ็บหลัง
โอเคขอบคุณค่ะ
เอาล่ำล่ำ
ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวยายถ่าย เออ เดี๋ยววิดีโอแล้วนะนั่น
เรามีโชว์ด้วยนะคะ ก่อนกลับก็จะรำให้คุณยายนะคะ <laughs> ชอบ ช
คือลำงามได้ป่ะ
อบใจมาก โอ้ชอบใจมากเลย <laughs> คุณยายยิ้มสวยเลย
อันนี้เวลาเดี๋ยวชวนเขาไปแห่แถวเมือง
คุณยายก็ รำด้วยที่ล่ะ
เมืองศรีเสดเด้อคุณยาย
<laughs> คุณยาย
ยายก็รำด้วย
มองตาไม่กระพริบเลย
มวนบอมาเนี่ยคุณยาย มวนเนาะ เดี๋ยวมาคราวหลัง
ใจแล้ว
มาคราวหลังจะทำที่นอนไว้ให้
จะได้ไม่ต้องไปไกล
ครับจะได้ไม่ต้องไปไกลนะ ซื้อหวยให้ถือเด้อพ่อใหญ่แหวงเจ้า จะได้เฮ็ดที่นอน ไว้ให้คุณยาย
รอรางวัลที่หนึ่งอย่างเดียวเลย
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งงวดนี้ก็ทำให้เลย
แต่ก็ถูกมาแล้ว
<laughs>